เขาให้ชุบเหรออันนี้เขาให้ชุบเหรอ ชุบไหมครับชุบเด้งเลยครับ สวย
พี่เติร์กผมโดนไม้อะไรก็ไม่รู้อะพี่เติร์ก ตายโหงเลยไม้เดียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแก๊งแตกนี่หว่า
ครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยแก๊งแตก
ไม่น่าเล่นเลย
ไอ้แก๊งแตก ไอ้แก๊งแตก ไอ้แก๊งแตกภาคสอง
ชูไหมครับ
แก๊งแตก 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 นี่เดี๋ยวมึงพูดเดี๋ยวมึงแหลมดิมึงแหลมใส่กูดิกูกระทืบมึงแน่มึงแหลมดิ เออสวยน้องสวยสวยส่งกระบะส่งความหน่อยเว้ยไม่มีแก๊งส่งกระบะส่งความหน่อยเว้ยมีแก๊งเมื่อไหร่ค่อยว่ากันไหมน้อง แก๊งแตก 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 แก๊งแตกแก๊งแตก ไล่ดิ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 มันไม่กล้าตอบมันไม่กล้าตอบไล่ดิ
กระทืบนะกระทืบพี่แค่กระทืบนะ
กระทืบดิกระทืบมันนี้เหี้ยมันเคี้ยวแม่งว่ะมันเคี้ยวแม่งกระทืบมันนี้
แค่กระทืบนี้
ไอ้แก๊งแตกไอ้แก๊งแตก
แก๊งแตก แก๊งแตกเอ้ย
ไปจอดดิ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 
จอดดิ ลงมาดิ
จอดดิจอดดิจอดดิ
เอามือหน่อยมือหน่อยเอามือหน่อยเอามือหน่อยสัตว์มือหน่อยสัตว์
จอดดิอ้าวไม่จอดเหรอไอ้สัตว์อ้าวมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอได้มึงไม่รู้จักรถพลังรถหกสไลด์สัตว์ได้
ไปจอดดิจอดดิ
มึงจะหนีอ่ะมึงจะหนีอ่ะได้มึงจะหนีใช่ไหมมึงหนีใช่ไหม มึงทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ หนีเหรอมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอมึงหนี
กระทืบคันเลยอะ
มึงหนีเหรอเฮ้ย
หืม
มึงหนีเหรอ
หืม
ฮะ เฮ้ยหนีเหรอไอ้หนุ่ม กูถาม
เอ้ย
ว่ามึงหนีเหรอ
ครับ
หืม
ไม่ได้หนีครับผมก็แค่ขับกลับมาแลนด์
ไปไหนเนี่ยไปไหนไปไหน
หนีทำไมมึงหนีทำเหี้ยอะไรเฮ้ย
ไม่ให้บอกให้ออกไปเลย คุยกับพี่ผมก่อน
ไม่หนีเหรอหนีให้สุดนะเว้ยน้องสี่คนมึงอะหนีให้สุดนะเว้ย
นี่เหรอ
เชื่อเนี่ยเชื่อเนี่ยหนุ่ม
ชื่อแต้ครับ
ตัวน้อง ไอ้หนุ่มชื่ออะไรหนุ่มชื่ออะไร
ชื่อนางลงครับพี่
นักรบเหรอมึงเป็นนักรบเหรอมึงเป็นนักรบเหรอฮะมึงนักรบอะไรใครรบกับมึง ฮะ มึงพูดดีวะ ผมสวัสดีครับผมมาจากแก๊ง60แก๊งแตกภาคสองครับมาดิ นับหนึ่ง
สวัสดีครับผมมาจากหกศูนย์แก๊งแตกภาคสองครับ
พี่พูดทำไมพี่พูดทำไมพี่จะพูดทำไม
สวย อ้าวมึงใส่ก่อเหรอ ฮะ
ป่าพี่เลือดจะหมดครับ
มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ
เมื่อกี้เล่นตู้ไฟมาครับหมอเขาไม่ได้ใส่เกราะให้ก็เลยกดใส่เกราะ
พูดให้ครบได้สี่คนมึงเหรอดิสวัสดีครับผมชื่อนักรบแก๊ง60เพิ่งแตกเมื่อตอนหัวค่ำภาคสองมาแล้วจ้าเอาดิ
แก๊งไม่ได้แตกแค่ยุบแก๊งพักผ่อน
อ่ามึงเงียบมึงเงียบเหรอ
เถียงอ่ะพี่นมนมน้ำนะ
มึงเงียบเหรอหืม หืมมึงไม่ทำตามที่กูพูดเหรอ พูด มึงเป็นประชาชนกูหอมมึงได้เลยนะกูไม่ต้องขอทีซีนะ เร็ว หนึ่ง สอง แข็งเหรอแข็งข้อเหรอ อืมกูชอบนะคนแข็งข้อเนี่ยมึงก็รู้ใช่ป่ะมึงก็รู้ใช่ป่ะกูชอบอะพวกคนแบบเนี้ยมึงก็รู้ใช่ปะ
ไม่อันนี้คือ สูตรผมก็ยังไม่ได้เอาโลโก้21ออกเลยอ่ะ
มึงยุบแก๊งครับไอสัตว์
ก็ผมบอกว่าผมไม่เล่นแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเฮีย เว้ยใจบาซิลใจบาสร้อยไปว่ะเบื่อว่ะเบื่อพวกใจบาซิลใจบาสร้อยว่ะเฮีย ไปเถอะเว้ย
ถ้าเล็กอยู่ผมไม่เป็นแบบนี้
เบื่อพวกไรน้ำยาเอาง่ายๆกูมีขนมจีนแต่มึงไม่มีน้ำยาไอ้น้อง ข่วย ดินทากูเหรอดินทากูดินไอสัตว์ดินทากูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำยามีอยู่พี่แต่ไม่มีตังค์เติมกาชาดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามีเติมกา
เติมเฮียอะไรมึงไม่ฟังสวัสดิการมาหลายเฮียโง่เอ้ย
โอ้ย
ไปบวกสี่ลั่นๆเลยน้อง ลั่นแจ๊อ่ะ3 ชั่วโมงไอ้น้องลั่นแน่เขาบอกว่าลั่นแน่
ผมอยากได้ปืนนะผมไม่ได้อยากได้ไม้
มึงก็งานเซฟสิครับปืนมันจะมาเหรอไอ้หนุ่ม
ผมนั่งงัดมา4 เดือนได้สปริงมา2 ตัว
มึงอ่ะมึงอ่ะแก๊งกูเนี่ย งานมา2 เดือนได้2 ตัว
ก็ผมก็บอกอยู่ว่าผมก็งัดมา4 เดือนได้สปริงมา2 ตัว
มึงอย่าร้องดิน้องไอ้เหี้ยโอ้ยบางอย่างมันก็ไม่ตรงใจมันก็ต้องปรับตัวเข้าหาเว้ย
แล้วเอาเวลาไปทิ้งทำไมครับ4 เดือน
อ่ะแล้วกูอยู่แล้วกูทิ้งทำไมละ4 เดือนกูก็โดนรุมมากระทืบมาตลอดเนี่ยกูอยู่ทำไมอะ
ก็ผมก็ตีกับเนี่ยตีกับ21เนี่ยก็ไม่ได้ตีกับแก๊งอื่นเลย
ไม่มึงบอก 4 เดือนมึง4 เดือนไม่ใช่4 เดือนเต็มมึงตีพวกกูก็กี่เดือนแล้วไอ้หนุ่มเกือบ2 เดือนไอ้สัตว์ มึงคิดใหม่คิดใหม่เว้ยคิดใหม่คิดดีๆเหี้ย มึงโดนพวกกูกระทืบกี่เดือนเป็นเดือนเวลามึงโดนกูกระทืบถูกไหม มึงคิดดีๆคิดใหม่เว้ย ปืนอ่ะขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นถ้ามันจะมีเดี๋ยวมันก็มีเองอ่ะถ้ามึงขยันอ่ะ
ผมนั่งงัดตั้งแต่หลังเที่ยงคืนยัน9 โมงเช้ายันรีเที่ยงแทบทุกวันช่วงที่ไม่มีตี
เออไงน้องมึงแบบมึงงั้นเหรอเนี่ยเขาเพิ่งเอามามึงงั้นตั้งแต่นั้นเลยเหรอ เนี่ยสปริงพวกกูดอกว่าลืมลืมลืมเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
ดีแล้วครับถ้าแพทไหนก็ดีแล้ว
เออ เรื่องมึงเหี้ยไปเถอะ เหี้ยเบื่อพวกใจบาซิลบาซ้อยวะไม่ค่อยอยากคุยอ่ะคุยแล้วหมดมูด หวยแก๊งเราโดนกระทืบกี่เดือนไอสัตว์ เหี้ยเซฟก็โดนลุมแกดอกก็โดนจ้องไอ้เหี้ยกว่าจะเกิด
พูดไป
ยังไม่เกิดเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
พูดไป
โดนหนักกว่าพวกมึงเยอะกูบอกให้กูไม่เห็นท้อเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ท้อมีไว้ทำไมนะพี่แจ็ค
ตึ๊ด
ท้อมีไว้ท้อมีไม่กินกันน้อง
ครับผม
คือมันนิดเดียวนะไหมเอาจริงกูว่ามันแบบมันรีบยุบเกินอ่ะมันยังไม่ลองคุยกันใหม่เลยอะของเรานี่สปริงออกลั่นจัดแล้วแต่ว่าโดนอมไปขยะ
เด็กมันต้องหาคนใหม่ด้วยมันไม่เด็ดขาดด้วย
ฮัลโหล
คนในแก๊งมันต้องตามไหม มีแต่คนกันเองอ่ะต้องแคร์อ่ะ เหี้ย
คุยกันเองอย่าเกรงใจนะเดี๋ยว
โอ้ยไหนเนี่ย จะเอาข้าวไปส่งเดี๋ยวนานแล้วเดี๋ยวมันจะบูดแล้วเนี่ย
กันเองเก่งกันบ้าง
อะไรนะไอมอนบอกอะไรนะ
ข้าวมันจะเอาข้าวไว้เนี่ยมันจะบูดแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
สปริงเหรอ
ข้าว
ข้าวอ๋อข้าวโอเค ข้าวเหรอข้าวส่งไหนอะ
มันหลอนนะกูบอกให้แล้วมึงจี้มันหลอนนะไอ้เหี้ย
เจอแรงก็ได้เจอแรงก็ได้
มันหลอนนะไอ้สัส
โอเค
มูจี้มันบ่อยมันหลอนนะสปริง
เอาข้าวมานะไอสัตว์ไม่ใช่เอาอย่างอื่นมานะเพื่อน
ไม่มันบอกว่ามันงานไป4 เดือนมึงงานแผ่นเก่ากูก็แผ่นเก่าเหมือนกันไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ยว่าอดทนรอหน่อยนะเนี่ยมันน่าจะได้สปริงกันเต็มไปหมดละหกสุดอะ
คุยแล้วเนี่ยถ้ากูบอกเลยมันตั้งแก๊งใหม่นะบวกสี่ลั่นจัดอ่ะกูบอกเลยไม้อ่ะ
อ๋ออะไร
ที่กูยืนฟังสวัสดิการมาโหลั่นเกินไอ้เหี้ยได้3 ชั่วโมงไม่มีแรงอ่ะ กูคนมีแรงที่ชั่วโมงเดียวไอ้เหี้ยขยะ
ทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนที่เราไม่มีแรงเนาะ
อืม
ใช่ป่ะพี่
กูนั่งตีแก๊งอื่นไปเถอะไอ้สัตว์
เฮ้ยเราป่วนร้านดีกว่าพี่แจ็คไม่ให้เข้า airdrop อะไม่ให้เข้า airdrop อะ
ไม่ชุบอะไม่ชุบแม่งอ่ะ มันทำกับเราเหมือนกันไอ้เหี้ยตอนบ่ายอ่ะมันก็ไม่ชุบเราเหมือนกันอ๋อไม่แข่งกูไป ได้เจอพวกใจบราซิลบราซิลอีกแล้วโอ้ควยหมดมูดไปไอ้เหี้ยเจอพวกใจบราซิลอีกแล้วไปดีกว่าควย เหี้ย เซ็งว่ะ ร้องดิร้องดิร้องดิกูด่ากูร้องดิเหี้ยกูร้องดิกูชนรถแม่งด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยว